โอเคนะครับ สวัสดีนะครับ วันนี้เราจะมาย่างนะครับ ไก่นะครับ ไม่ใช่เนื้อนะครับ น่าจะเป็นไดเอทนะครับ <laughs> หยอกหยอกไม่ใช่เนื้อไดเอทนะไก่นะครับ นี่นะครับ มาย่างนะครับ <coughs> อันนี้นะครับ ต้องรอสุกหน่อยนะครับ ตอนนี้
ปิ้งเลยนะ
หิวแล้ว รอแดก นี่นะ นี่นะครับ อันนี้ก็พริกนะครับ กลับด้านนะครับ พลิกความนะครับ
สวยเนาะ
<laughs> ไม่สวย ของกิน <laughs> ไม่ใช่ของเล่น
ก็บอกมันสวยไง ของกินมันต้องดูความสวยก่อน
มันเป็นของกินต้องอร่อย
ยังไม่ได้ชิมจะอร่อยได้ไง เออ
ผมไม่แนะนำนะครับ ไม่แนะนำนะครับ ให้มาย่างกับเตาแก๊สนะครับ ถังแก๊สนะครับ เอาถ่านไฟดีกว่าครับ เพราะว่ามัน ไม่ค่อยดีอ่ะ นะครับ นี่ก็จะเสร็จแล้วนะครับ นี่นะครับ โอเคนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ด้วยนะครับ ฝากกดติดตามด้วยนะครับ ขอลาไปก่อน สวัสดีนะครับ